นี่นะครับ เดี๋ยวล้วงให้ดูนะครับ อันนี้คือรูอากาศเข้านะครับนี่ครับ ช่องนี้ครับ นี่เลยครับ อย่างนี้นะครับ ช่องรูอากาศก็เล็กลงครับ อากาศ กำลังอัดของอากาศก็เข้าไปในกระบอกสูบได้น้อยลงครับ ถ้าพวกนี้ตันมากๆครับ ให้สังเกตนะครับ ควันรถจะดำนะครับ เพราะอากาศกับน้ำมันมันไม่สัมพันธ์กันครับ ก็คือในห้องเผาไหม้เรา น้ำมันมันส่วนผสมน้ำมันมันเยอะเกินไปครับ อากาศมันเข้าได้น้อยรถจะควันดำนะครับ ถ้าไม่เชื่อก็ลองดูท่ออินเตอร์นะครับ ถ้าท่ออินเตอร์ยางเนี่ยครับ ท่ออินเตอร์ยางรั่ว รถจะควันดำแล้ววิ่งไม่ออกนะครับ อันนี้เหมือนกันครับ ถ้าตีบมากๆให้สังเกตดูนะครับ ควันรถจะเริ่มดำมากๆครับ เพราะอากาศเข้าไปได้น้อยในห้องเผาไหม้มีน้ำมันเป็นส่วนผสมเยอะเกินไปครับ อันนี้ก็เอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาฝากกันครับ นี่ครับช่องอากาศครับ อันนี้ก็นี่ครับตัวนี้ เดี๋ยวนี้ก็ไล่ล้างทำความสะอาดให้อีกทีครับ โลนะครับ อันนี้ก็เลขไมล์ประมาณ 60,000 โลครับ ก็อย่างที่เห็นเลยครับ ก็หนักทุกช่องครับ หนักมากเลยครับคันนี้ครับ ก็นี่ครับ ดูต่อครับก็เป็น port นะครับ port ด้านใน หนักเอาเรื่องเลยครับ